แล้ว แล้ว
โอ้ย
โอ้ยใบไม้หลายลืมมองนี่ โอ
โอ้้เด็ดทีนี้ กูกูทับด้วย
บ่นะฮะ
ครับได้ปวดเรียอะไร
จึกก็มา
ยะวันนี้
ได้ตัวเดียวกับตียา ข่อยยังข่อยจะเบิ่งข่อยรูดบาทนี่
มีแต่เจ้า
ตีตีนไปก่อน กูปุ๋ยว่ามีป่าในกูปุ๋ยว่าตัวใหญ่หนึ่ง ป่าในป่านิ่นแล้ว
อัสโดห้วยนะ
โอ้ไม่ไม่ ก็ดอกกระเดียจะหุ้ม โอ้ยไม่ไม่
เออไม่ขึ้นแล้ว
น้ำ ไปเอาคาดอยู่เทงตานุ่มเนี่ย เออมันก็ไปไหม้ขึ้นท่านมีได้กินปลาโคใหญ่นะของมือนี่ โอ้ ไม่เฮ้ย ไอ้เหี้ยวใช้ป่าอยู่หมด ที่พาลัดขึ้นไปไปน้องขานี่ โอ้ ไม่ไม่ยังกระดอกกระเดือฮะ โอ้ ป่า ที่ได้มาก ไหนเฮีย เอาเก็บวะ หักปากกาเซียนด้วยข่อย
โอ้ยกาเรียงเลย
โอ้โอ้พี่พี่พี่การในการในการ
การนี้ก็ พี่นัทเอาไปได้อ๋อ ลุงเสีย
การยังไม่นี่
เฮียเฮียเฮีย
ไปว่าเป็นปลาคอยมันเป็น เงี้ยเว้ย
เออ
เก็บเก็บบ่พอ
เออ เดี๋ยวใบไม้ใบไม้ไร
มีหางอยู่บ่
มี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  มันเป็นงูเหลือมดอก ใช่ป่ะ
มันมีหางเอาได้หมอนี่
ท่านหมดเนาะ โอ้ยไปเซ่หรอปะ อยู่ว่าออกด้วย
พี่เจ้ายื้อปลาลูกแม่
ตัวใหญ่นึงเอา
ยื้อเถอะเอ้ยกู เออเอาเอาสองมือเลย มือมันผีมันเงี้ยเนี่ย
หันมาหันหา เฮีย เฮียเจ้าหาเบิ้งนะเฮีย เฮีย
อัน
หาเบิ้งหาเบิ้ง
หาจะปลาเลย
โอ้ โอ้
โชว์นะโชว์นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออไอ้โง่
เรียบดีเลยยะ
บอกน้องของน้อง
พันไว้ก่อน
ไปไปวนมาเนี่ย
ก็แรกสีไม่ใส่สูมันเคลื่อนมันเคลื่อน
โอ้ ได้แล้วคอยได้แล้ว <laughs> งงงง
มึงยังมาแมนมึงเนาะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
งานหัวปะข้อ
ได้แล้ว
จับไว้เลย โอ้กี่วันอู้
ป่าบ่
เออ
เดี๋ยวก็เปรี้ยวได้
เออโอ้ยกูย่อมแบบบดแหแล้วมึงเนี่ยบุญ
มันก็ค่อยบาท